สวัสดีครับ คุณท็อปครับ มีคำถามถามว่าคนที่ซื้อ Ford นะครับ สองจุดศูนย์ เนี่ย ไบเทอร์โบเนี่ยแยกเป็นปีแยกเป็นรุ่นเนี่ยคุณท็อปพอทำคลิปกลับมาได้ไหมครับว่า เขาต้องดูแลเชิงป้องกันอะไร แล้วก็กำจัดจุดอ่อนจุดเสียของเจ้าตัว Ford สองจุดศูนย์ เนี่ยอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี เค พี ใช่ไหมเซนเซอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ซี เอ็ม พี และอะไรอีกนะครับที่ต้องจัดการนะครับ เรื่องไอ้วาล์วน้ำนะครับ ปั๊มน้ำ องวาล์วน้ำองศาต่ำหน่อยนะครับ เสื้อวาล์วน้ำอะไรแบบนี้นะครับ มีอะไรที่ต้องจัดการนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ บางคน Raptor หรือว่า สองจุดศูนย์ ไบเทอร์โบเนี่ยก็ซื้อมาตั้งแต่รุ่นแรกละสอง สองศูนย์หนึ่งแปด มาจนถึงปัจจุบันต้องดูแลอะไรบ้าง คนที่ซื้อรุ่น สองศูนย์สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า ขึ้นไปต้องจัดการอะไร ฝากคุณท็อปลองทำคลิปกลับมาดูนะครับผม
ที่บก.ถามมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Ford สองจุดศูนย์ ที่ว่า ต้องดูแลอะไรบ้างนะครับ คือเราพูดถึงเชิงป้องกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่ว่าควรแก้ไขนะฮะ ก็ใน Ford สองจุดศูนย์ เนี่ยผมจะเอาเริ่มต้นที่ปี สองพันสิบแปด ก่อน สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เนี่ย จนถึง สองพันยี่สิบ ต้นปีนะครับ อันเนี้ย ควรที่จะเชื่อม torque นะครับ เราต้องเชื่อม torque เพราะว่า torque ที่ติดมาให้จากโรงงานเนี่ย มันมันมันยังเป็นเชื่อมมาที่แบบว่าไม่ดีพอนะฮะ ยังไม่ได้รับการแก้ไข เพราะว่า torque ที่จะได้รับการแก้ไขปรับปรุงจากโรงงานเนี่ยจะจะมีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมานะครับ อันนั้นถือว่าโอเค เราไม่ต้องเชื่อมเพิ่ม แต่ถ้าเป็นปี สองพันสิบแปด สิบเก้า อันนี้ต้องเชื่อมเพิ่มนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราไม่เชื่อมเพิ่ม โอกาสที่มันจะขาดมีสูงมากเลยนะครับ คือหมุด torque เนี่ยมันจะหลุดออกจากลูก torque อันนี้เรื่องใหญ่นะฮะ รถก็จะวิ่งไม่ได้นะครับ หมุนติ้วๆเลย อันที่สอง ก็จะเป็นเกี่ยวกับของ เฟืองปั๊มน้ำมันเกียร์นะครับ ในปี สองพันสิบแปด ถึง สิบเก้า ยี่สิบ ต้นปีเช่นกัน เฟืองปั๊มน้ำมันเกียร์ของ ของตัว ปี สองพันสิบแปด เนี่ยนะครับ สิบเก้า เนี่ยมันเป็นเฟืองเหล็กหล่อ เนี่ยนะครับ เห็นชัดนะครับ อันนี้คือ เป็นเฟืองเหล็กหล่อที่มันหักที่มันแตกนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์เฟืองปั๊มน้ำมันเกียร์ชุดเนี้ย มันแตกหักขึ้นมาเนี่ยนะครับ รถวิ่งไม่ได้แน่นอน เพราะว่ามันไม่สามารถสร้างแรงดันให้กับปั๊มน้ำมันเกียร์ได้นี่ตัวนี้ตัวนี้เป็นเฟืองปั๊มน้ำมันเกียร์เลย เนี่ยนะครับ จะเห็นชัดๆเลยนะครับว่า มันมีรอยบิ่นรอยแตกหักลูดไปนะครับ นี่สามชิ้นนี้ อันนี้ที่ผมเป็นตัวอย่างเอามาให้ดูนะครับ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เป็นไปได้ต้องเปลี่ยนชุดเฟืองปั๊มน้ำมันเกียร์ให้เป็นของเป็น part ใหม่ part แคนาดานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นแท้ Ford นะครับ แต่เป็น part ปรับปรุงมา นี่จะเป็นแบบนี้ เห็นชัดไหมครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี แข็งแรงหายห่วงเนี่ยนะครับ แจ๋วมากเลย เราก็จะเปลี่ยนตั้งแต่เฟืองปั๊มนะครับ แล้วก็เฟืองตาม เฟืองขับเคลื่อน ชุดลูกปืนจะมาหมดเลย จะเป็น part made in Canada เนี่ยนะครับ จะมากันครบเลย นี่ผมไม่แกะนะ เพราะนี่เป็นของใหม่นะครับ นี่เขาอยู่ในซอง ซึ่งมันก็จะมีตัวชุดของลูกปืนมาให้ด้วยเนี่ยนะครับ นี่ก็ made in Canada เช่นกัน แหวนล็อกมาให้ครบนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของชุดเฟืองปั๊มน้ำมันเกียร์ที่ควรเปลี่ยนนะครับ Ford Ranger Ford Raptor Ford Everest เครื่อง สองจุดศูนย์ ปี สองพันสิบแปด สิบเก้า ควรที่จะต้องเปลี่ยนเป็น part ปรับปรุงตัวนี้นะครับ จะทำให้เราใช้งานได้อย่างสบายใจไม่ต้องกลัวเรื่องปั๊มแตกครับ เพราะว่าเขาเป็นกันหลายคัน ไม่ต้องว่าใช้มาหลายปีหรอกครับ แรกๆยังเป็นเลย ตอนที่ผมออกรถป้ายแดงผมยังเป็นเลย วิ่งได้ สองหมื่นกิโลแตกนะครับ อันนี้เราพูดได้เพราะใช้เองนะครับ ผมใช้เองแล้วก็เจอเจอกับเรื่องนี้เองขึ้นมาจริงๆ ก็ทำการเปลี่ยน part ปรับปรุงไปซะก็จบยาวใช้ยาวนะครับ แล้วก็มาในส่วนของเรื่องออยเกียร์คือ Ford สองจุดศูนย์ เป็นไปได้ก็ใส่ออยเกียร์ก็ดีครับ อันนี้ผมแนะนำนะครับก็ดี เพราะป้องกันเรื่องออยเกียร์แตกน้ำเข้าเกียร์ เพราะว่าเราจะเจอเรื่องนี้ใน หก อาร์ แปดสิบ เยอะ ซึ่งใน สิบ อาร์ แปดสิบ ก็มีนะครับ อาจจะมีน้อย อาจจะเป็นเนื่องด้วยที่รถยังใหม่อยู่ ลักษณะออยเกียร์เดิมของโรงงานก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยนะ ออยเกียร์เดิมโรงงานก็คือน้ำมันเกียร์ที่ออกจากเกียร์ตรงเนี้ย ออกออกจากเกียร์ออกออกตรงนี้ แล้วก็เข้าตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเข้ามาวนอยู่ในระบบในนี้เลยนะครับ เข้ามาวนในนี้โดยที่ตรงท่อน้ำเนี่ยนี่คือจะมีน้ำเข้ามาแลกเปลี่ยนความร้อนให้กับน้ำมันเกียร์นะครับพอจะวิ่งน้ำมันเกียร์จะวิ่งอยู่ในระบบตัวนี้ น้ำก็เช่นกันแต่วิ่งคนละช่องเท่านั้นเองแลกเปลี่ยนความร้อนกันไป แต่นานเข้านานเข้าออยเกียร์แตก น้ำเข้าเกียร์หรือว่าน้ำมันเข้าน้ำน้ำมันเข้าไปในระบบน้ำนี่ก็เรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่าเข้าไปทั้งหมด น้ำยาหล่อเย็นไปตรงไหนน้ำมันเกียร์ไปตรงนั้นเช่นกัน และน้ำเข้าเกียร์ส่วนมากจะได้เปลี่ยนเกียร์แก้ยากครับผมนะก็เราก็จะเปลี่ยนเกียร์นี่ผมยกตัวอย่างให้นะครับ ในส่วนของออยเกียร์อันนี้เบื้องต้นก่อนเอา basic basic ก่อน เราพูดถึงออยเกียร์แท้ที่มีประกันนะครับ ผมแนะนำเลยของ Hybrid Cooler นะครับ เป็นแผง เอช ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เอาอยู่นะฮะในเรื่องของการระบายความร้อน เพราะว่าข้างในเขาจะมีช่อง มีช่องระบายให้ครบเลยนะครับ มีช่องถ่ายเทเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เข้าไปวนในนี้ ไม่ใช่ว่าเข้าเข้าแล้วออกพรวดเลยไม่ใช่นะ เขาจะเข้าไปอั้นอยู่ในนี้แล้วก็แลกเปลี่ยนความร้อนกับอากาศไปนะครับ อันนี้ตัดปัญหาเรื่องน้ำเข้าเกียร์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ การใส่ออยล์เกียร์ที่ดีควรจะแก้ไขเรื่องเทอร์โมสตัทในเกียร์ด้วยนะครับ เปลี่ยนวาล์วบายพาสซะ อันนี้ถ้าคุยกันที่ยาว แต่ว่า ทางผมมีอยู่แล้วนะครับ อะไรต่อนะ เดี๋ยวก่อนนะ โอเค หลังจากนั้นก็จะเป็นพวกกรองเกียร์น้ำมันเกียร์อะไรพวกนี้ ซึ่งก็เป็น basic ที่ว่าพื้นฐานที่ว่าผมแนะนำว่าควรจะเปลี่ยนที่ทุกๆ สี่หมื่น กิโลนะครับ ขับ Ford น้ำมันต้องถึงการดูแลต้องถึงนะครับ ย้ำเลยนะครับว่า ขับ Ford น้ำมันต้องถึงการดูแลต้องถึง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่าไปยืดระยะมันเกินไปฮะชักหมื่นโลก็เปลี่ยนทิ้งได้แล้วนะครับ ฝัดเครื่องได้ก็ดีเพราะว่าเป็นสายพานแบบ สายพาน wet belt นะครับ สายพานเปียกนะฮะใช้น้ำมันเครื่องให้มีคุณภาพสูง แล้วก็รองรับกับที่ Ford เขาแนะนำมาด้วยนะฮะเราจะตัดปัญหาเรื่องสายพานรูดไปได้เลยนะครับ แล้วก็ มันดีกับเครื่องยนต์ ดีกับรถคุณเองนะครับ ใช้น้ำมันเครื่องที่ดีนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนถ่ายในระยะที่ หมื่น โล น้ำมันเกียร์ก็ สี่หมื่น โล เปลี่ยนได้เปลี่ยนนะครับ หรือจะเปลี่ยนไวกันนั้นก็ได้ เพราะว่าน้ำมันเกียร์ของ สองจุดศูนย์ ที่เป็น Mercon ยู แอล วี เนี่ย ค่อนข้างที่จะดูแลรักษาง่ายนะฮะ แล้วก็ราคาไม่ได้สูงเกินไปลิตรนึงประมาณ สามร้อย สามร้อยยี่สิบ สามร้อยห้าสิบ แล้วแต่ศูนย์บริการนั้นๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องใช้น้ำมันแท้นะ นะครับ แล้วก็ เรื่องของเสื้อวาล์วน้ำอันนี้แนะนำเลย เสื้อวาล์วน้ำเดิมๆของโรงงานอ่ะ มันจะเป็นพลาสติกนะครับ มันจะเป็นพลาสติก ซึ่งโอกาสที่จะรั่วซึมขอบข้างนี่มีสูง และข้อสำคัญก็คือว่า วาล์วน้ำเดิมของมัน อันนี้นี่ตัวอย่างนะ วาล์วน้ำเดิมของจากโรงงานเนี่ย มันระบายความร้อนไม่ดี เพราะว่า วาล์วน้ำเดิมโรงงานเนี่ย ตามคู่มือนี่มันเปิด มันจะเปิดเริ่มระบายความร้อนอยู่ที่ เก้าสิบห้า องศา และเปิดสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ องศา ปัญหาก็คือว่ามันเกิดความร้อนสูงนะครับ ผม และเพื่อนๆที่ทำ Ford ด้วยกัน หลายๆที่ก็ เราจะแนะนำให้ลูกค้าใส่วาล์วน้ำเป็น แปดสิบสอง องศา ซึ่งปัจจุบันมันมีวาล์วน้ำที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งที่หลายๆคนก็คงจะเห็นคุ้นเคยกันดีนะฮะ นี่เป็นวาล์วน้ำอลูมิเนียม เป็นเสื้ออลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียม สามารถถอดเปลี่ยนวาล์วน้ำได้นะครับ และตัวนี้เขาใช้วาล์วน้ำเป็น แปดสิบสอง องศา วาล์วน้ำ แปดสิบสอง องศาเนี่ยระบายความร้อนได้ดีกว่าเร็วกว่า ดีกว่าแน่นอน บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันจะเย็นไปหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมตอบได้เลยครับว่าผมใส่มาเป็นร้อยคันอ่ะ ต้องต้องมีร้อยมา ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ แต่ทีนี้เราแนะนำว่าให้ใส่อยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบสอง องศานี่แหละ ถ้าเราใส่เป็น เจ็ดสิบหก องศาเนี่ย ผมว่ามันมันไม่ดีกับการเผาไหม้อาจจะทำให้สิ้นเปลืองน้ำมัน ความ ร้อนของน้ำยาหม้อน้ำควบคุมกับอุณหภูมิเครื่องยนต์มีผลนะครับ เพราะฉะนั้น Ford สองจุดศูนย์ เนี่ยเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนวาล์วน้ำ สองจุดศูนย์ นะจะเป็นตั้งแต่ Next Gen สองพันสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ จนถึงปัจจุบันนี้ดีกว่า ยี่สิบห้า เนี่ย เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ เปลี่ยนวาล์วน้ำเป็น แปดสิบสอง องศาได้ก็ดีนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีผลกับเรื่องประกันทั้งนี้ก็แล้วแต่จะพิจารณา แต่สำหรับผมเปลี่ยนตั้งแต่ป้ายแดงเลยจบ อ่ะเพราะความร้อนทำลายทุกสิ่งนะครับ ก็อย่างที่บก.แจ้งไว้อยู่ตลอดเวลาว่า การระบายความร้อนถ้าทำได้จะดีกว่าแน่นอนนะครับ ก็สรุปแล้วก็คือมี สองจุดศูนย์ นะครับ ก็จะสรุปกันสั้นก็มีเชื่อม torque นะครับ เชื่อม torque เปลี่ยนเสื้อวาล์วน้ำ เปลี่ยนชุดปั๊มเฟืองน้ำมันเกียร์ อะไรประมาณนี้ แล้วถ้ารถวิ่งเกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล ก็เปลี่ยนสายพาน timing นะครับ ให้ตรงตามระยะที่ Ford แนะนำไว้นะครับ ก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล เปลี่ยนชุดสายพานยกชุดเลย รวมทั้งสายพานปั๊มน้ำมันเครื่องก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะลูกปืนขาคลัตช์พัดลมอีกตัวหนึ่งพอดีผมไม่ได้ติดมือมา อันนี้ก็ถ้าถ้าเราเปลี่ยนชุดสายพานหน้าเครื่องสายพานเอาดิน เปลี่ยนได้ตัวนี้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่า Ford Bi-Turbo เนี่ยยังมีปัญหาตัวนี้อยู่ ถ้าลูกปืนตัวนี้แตกเมื่อไหร่ มูเล่ตัวล่างจะล็อก ซึ่งมูเล่ตัวล่างถ้าล็อก ก็จบเลยนะครับ ตัวนี้หมื่นกว่าบาทนะ เฉพาะมูเล่นะ คร่าวๆอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็สรุปก็คือแน่ๆเลยความร้อนนะครับ การระบายความร้อนสำคัญมาก torque สำคัญมาก เกียร์สำคัญมาก ไบเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ดูแลตรงนี้ได้ดูแลนะครับ ก็ฝากบก.ลองแนะนำเพื่อนๆที่ใช้ Ford กันนะฮะ เราดูแลกันประมาณนี้ ก็สงสัยใดๆก็สอบถามได้ที่ท็อปมอเตอร์ออยจังหวัดเชียงรายนะครับ